ว่ามันมีมืดมันก็มีสว่าง มันมีร้อนมันก็มีเย็น มันมีเกิดมันก็ต้องมีไม่เกิด ท่านเห็นแค่นี้ อนุมาน วิตกไป เห็นแค่นี้ ท่านก็ไม่รู้อะไรมากมายนะ นี่เป็นความเห็นใช่ไหม ท่านพยายามตามความเห็นของท่าน ประพฤติปฏิบัติตามความเห็นของท่านแต่ว่าไอ้ความเห็นนี่มันชอบ มันชอบจริงๆไม่มีทางหลีกเลี่ยง ที่ เราสาธยายมรรคแปดประการนี่ ฟังนี่ จนถึงโน้น จนถึงฌาน ที่สี่ วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา ที่ท่านสวดที่เราพากันสวดไปนั้น มันจะมาเฉียดสักหน่อยหรือไม่ในใจของเราที่ทำมา พระองค์ ท่านพยายาม ไม่ท้อถอยเพราะเห็นมันแน่ในใจเกิน ว่ามันมีมืดมันก็ต้องมีสว่าง มีสุขมันก็ต้องมีทุกข์มีร้อนมันต้องมีเย็นแก้มัน มีเกิดมันก็ต้องมีไม่เกิดแก้มันเป็นแน่เท่านี้ ไม่มีใครบอกท่านหรอก มันเป็นนิสัยมันเป็นปัจจัยมันเป็นบารมีของท่านให้มีความเห็นอย่างนั้น ท่านก็ตามไปเรื่อยๆเลย ในที่สุดท่านเห็นอย่างนี้แล้ว ท่านออกมาปฏิบัติอยู่6 ปีเลย6 ปี ไม่เห็นความเจ็บเหน็ดเหนื่อยเลยท่านพยายามมุ่งอุตรุดเลย พวกเราพรรษาเดียวเท่านั้นหมดแล้ว2 เดือน 3 เดือนหมดแล้ว3 ปี 4 ปีหมดแล้ว พระพุทธองค์ท่านเป็นบรมครูเราท่าน ที่สุดท่านพยายามอยู่6 ปี ดูสิ เราเป็นลูกศิษย์ท่าน อยากจะเดินออกหน้าท่านเลย เดือนต้องเดือนซ้ำเดือนปีต้องปีอยากจะไปซะแล้ว มัน คงจะไม่มีเป็นแน่ไว้ พระพุทธองค์ท่านว่ามันมีร้อนมันก็ต้องมีเย็น เราไม่คิดอย่างนั้น มันมีร้อนมันไม่ต้องมีเย็นนะมึง มีแต่ร้อนเท่านั้นแหละ มันคิดไปในอันนี้ มันก็ห่างกันออกไปเรื่อยๆการนั่งสมาธิธรรมนี่สิ ท่านสอนคณะของจิตเนี่ย วิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ดูสิ เรื่องของจิตนี่ไม่ใช่เรื่องอื่น ฌานนี่ก็คือเรื่องของจิตที่จะเข้าไปถึงนั่น เรื่องเข้าอยู่ เรื่องจิตเข้าอยู่ตามภูมิธรรม ตามนามธรรมภูมิธรรม บางทีนั่งไอ้ความวิตกมันยกขึ้นมา วิตกถึงโน้นถึงนี้ อย่างนี้ เมื่อวิตกถึงนั่นแหละก็พิจารณาเรื่องวิตกกันนั้นมันก็เป็นวิจารไป เนี่ย ซึ่งเป็นส่วนกุศลธรรมนั่นนี่ มีวิตกวิจาร ปีติสุขเอกคตา ปฐมฌานมันมีองค์ห้า วิตกก็มี วิจารก็มี ปีติก็มี สุขก็มี เอกคตาก็มีรวมทั้งหมดเลยไม่รู้ว่ามันเป็นไง มันรวมหลายอย่างรวมตรงนั้นน่ะ มันรวมตรงนั้น จิตมันหยาบพูดง่ายๆนั่งสมาธิมันเกิดวิตก วิตกถึงอนโน้นอันนี้เดี๋ยววิจาร นะ พิจารณาเรื่องแล้ววิตกไปถึงนั้น ไอ้ส่วนนี้เป็นจิตธรรมดาของเราแต่ นั่งต่อพิจารณาไปอีก วิตกมันหายไป วิจารก็หายไป หายไปจากใจของเรานี่เนี่ย ปีติพุ่งขึ้นมาเลย ความอิ่มใจเนี่ย ปีติขึ้นมา ทำไมมันหายไปตรงไหนล่ะวิตกมันเป็นของหยาบซะแล้ว วิจารมันก็เป็นของหยาบไปซะแล้ว ปีติมันละเอียดกว่านั้นก็ปีติพุ่งขึ้นมา วิตกวิจาร ปีติ พุ่งขึ้นมาจ้ะ ทำไมมันเป็นมันหายไปไหนล่ะ วิตกวิจารหายไปไหน ก็เพราะว่าปีติ มันเกิดขึ้นมาแล้ววิตกวิจารมันเป็นของหยาบ ก็เหมือนกันกับแสงสว่างแล้วนี่แหละ เมื่อแสงสว่างพึบขึ้นมาแล้วมืดไปไหนกันนะ เราจะเห็นง่ายๆอย่างนี้ มืดไปไหนกัน นี่เราดูนี่ก็ได้ ดูกันง่ายๆไม่ต้องไปดูไปอย่างอื่นหรอก ปฐมฌานครั้งแรกถ้าเป็นสมาธิถึงปฐมฌานมันมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาห้าอย่าง ท่านเรียกว่าปฐมฌานมันมีองค์ห้า เมื่อจิตสงบในเวลานั้นมีสิ่งห้าสิ่งมีรวมอยู่ในนั้น ในดวงจิตนั่น มันมีห้าสิ่ง แต่กำหนดเข้าไป อยู่ในห้าสิ่งนั่นแหละ มันอิ่ม พูดไม่ถูกอันเนี้ย แต่เมื่อจิตสงบเข้าไปเรื่อยๆมันละเอียดไปละเอียดไปเนี่ยวิตกหายไป วิจารหายไปไม่มี ปีติคือความอิ่มเกิดขึ้นมานะ น้ำตามันจะไหลออกแล้วนี่ สารพัดอย่าง ก็เหมือนเราอยู่ปกตินี่เมื่อเป็นเช่นนั้นเหมือนอยู่คนละโลก เหมือนอยู่คนละโลก เหมือนอยู่คนละโลก เรื่องทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ในดวงจิตของเราที่เราทำมันสะอาดขึ้น เราก็พากันแสวงหาอันนี้แหละแต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะเกิดได้เพราะอะไร เพราะศรัทธาของเรา เพราะเราทำด้วยความจริงใจของเราจริงๆไม่มีหน้ามีหนังซะนะ อย่างเราเดินมรรคทั้ง8ประการสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาอาชีโวสัมมากัมมันโตทั้งหลายเลยเนี่ยมันเป็นทอดๆมันไม่ดีไป เป็นปฏิปทาที่สม่ำเสมอให้เกิดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ขึ้นมา แต่ว่าเรา ก็ยังไม่รู้เรื่อง ก็ยังอยากทะเลถลายไปอย่างอื่นอยู่แต่ก็อยากได้อยู่ แต่ก็ขี้เกียจทำงาน <laughs> มันไปในทำนองนี้ อยากได้เหมือนกันแต่ขี้เกียจทำงาน คือว่ามันไม่มีเหตุผลมันก็ไม่เกิด นะ อยากได้อยู่แต่เดินไม่ถูกทาง ถ้าในเดินมรรคแปดมีมรรคมีองค์แปด เราเดินไม่ได้ นี่มันไม่สนุก มันไม่สนุก ไม่สนุกเพราะคนที่ยังมัวอยู่ในกิเลสทั้งหลาย เห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดีอยู่อย่างเนี้ย มันก็ไม่เข้าในมรรค สมาธิมันก็ไม่เกิด ผมเคยเทศในฟังบ่อยๆว่า ศีลธรรมศีลนี่แหละมันเป็นพ่อแม่ของธรรมทั้งหลายเนี่ย ธรรมทั้งหลายคือ ที่เราประพฤติปฏิบัติเนี่ย ที่มันมีความเกิดขึ้นอย่างนี้ ท่านกล่าวถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอย่างนี้ ฌานทั้งหลายเหล่านี้เกิดมาจากศีลนี่ ศีลนี่เป็นพ่อแม่ของธรรมะ ศีลไม่มีธรรมะนี่ไม่เกิด เพราะว่า มันเดินไปคนในทางมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ คิดผิดพูดผิดทำผิดนึกผิดวิตกผิดสารพัดอย่างมันก็ไม่เข้าแนวกัน เนี่ย เราก็ทำอยู่เหมือนกัน แต่ว่า มันไม่เข้าแนวมัน ไม่เข้าแนวมันไม่เข้าเรื่องมัน จะพูดเรื่องโรคเราง่ายๆนะ พูดเรื่องโรคของเรานี่ ไอ้คนเกิดมาเรื่องโรคนี่ปัญญาทำไมไม่เหมือนกัน เกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเท่านั้น ความรู้ความฉลาดไม่เหมือนกัน สอบวิชาความรู้ในโรงเรียนเดียวกัน ก็ไม่สม่ำเสมอกันมันเพราะอะไรเนี่ย ทีนี้ท่านจึงบอกว่า เมื่อคนอื่นไม่ดี เราก็ทนอยู่ไม่ได้ อยากจะเป็นอย่างเขานั่น ของเราไม่มีเราก็อยากเป็นอย่างเขานั่น นี่พระพุทธองค์ท่านย้อนมาถึงกรรม ถ้าพูดมาถึงตรงนี้ท่านเนี่ยอย่าไปดิ้นรนมันเลย สัตว์อาศัยกรรม เป็นแดนเกิดเป็นที่พึ่ง ท่านในพิจารณา ถ้าเป็นเช่นนั้น เราก็ต้องเก็บไปในใจพิจารณาสร้างกรรมดีไปแต่พฤติ มันจะยังไม่ได้ดีเดี๋ยวนี้ก็ช่างมันเถอะทำไป ทำไป ไม่ท้อถอยเหมือนพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย แม่มันเกิดมาจากไหนเนาะเนี่ยไอ้ทุกข์มันเกิดมาจากอะไร พิจารณาไปพิจารณามาเรื่อยๆเห็นมันเกิดมาจากความเกิด มันจึงเป็นทุกข์ เพราะเราเกิดมา มันมาจากความเกิด ไอ้ความเกิดมาจากอะไร มาจากอุปาทาน ก็เลยหมุนไปอยู่ตรงนั้นแหละ หมุนอยู่ตรงนั้น อุปาทานความยึดมั่นถือมั่น เป็นชาติชราพยาธิมรณะ ทุกข์ โสกปริเทวนาทุกขะ เป็นวัฏฏะไปเลย วนไม่จบสักทีหนึ่ง อย่างนั้นพระองค์ท่านแน่ว่า มันมีเกิด เกิดนี่แหละเป็นเหตุในทุกข์มันเกิดไปแล้ว ไอ้ที่ไม่เกิดมันจะมีมั่งไหมเนาะคิดไปพิจารณาไป มันคงมี เพราะว่าเกิดมันยังมีไม่เกิดมันก็ต้องมี ร้อนมันมีเย็นมันก็ต้องมี สุขมีทุกข์ก็ต้องมี มีสุขมีทุกข์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ต้องมี ท่านแน่ในใจของท่าน อย่างนี้ ท่านจึงมุ่งเลย ผลที่สุดนั้นท่านก็มองเห็นว่าทางอ่ะไอ้ความรู้อันใด ไอ้ความรู้ในทุกข์เห็นทุกข์รู้ว่าทุกข์ ไอ้ความรู้อะไร รู้ว่าทุกข์เกิดเหตุของทุกข์เกิด รู้ว่าไอ้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ นี่เป็นทางออกของพระอริยะบุคคลแล้ว ไม่ต้องรู้ไปมากมายเรารู้อันนี้เองนะ รู้ทุกข์ รู้เหตุให้เกิดทุกข์ รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ เท่านี้เป็นมรรคแหละ เป็นทางเดินของพวกเราทั้งหลายแล้ว ไม่ต้องรู้ไปอย่างอื่น ไม่ต้องรู้ไปอย่างอื่น นักปฏิบัติเราที่บางทีก็ ปฏิบัติอยากจะมันพ้นจากทุกข์อยากจะมันเห็นของดีๆบางทีก็ฝันไป เมื่อคืนนี้ผมฝันเนี่ย ในเหาะอยู่บนอากาศมันจะเป็นยังไง เมื่อคืนนี้ผมฝันว่าเห็นแสงอะไร ผ่านมาบนที่ศีรษะเราขนลุกสู้ซ่ามันจะเป็นอะไรกันอาจารย์ครับ ได้วุ่นวายกันอยู่ตรงนี้ ไหม มันไม่ใช่เรื่องอันนี้ ท่านไม่ห่วงจริงไม่ใช่เรื่องอันนี้ มันไม่ใช่เรื่องอันนี้ เรามันก็มามองอยู่ตรงนี้นะมันไม่เข้าทางเลย ไม่เข้าทางมรรค เดินเนี่ยมันทะลุไม่เข้าทางนะ ที่พระพุทธองค์นั่นแต่มันมีสุขมันก็ต้องมีทุกข์มันมีร้อนมันก็ต้องมีเย็น มันมีเกิดมันก็ต้องมีไม่เกิดมันแน่เลยทีเดียวนะ อารมณ์อะไรจะมาปัดเป่าตรงไหนท่านก็ไม่หวั่นไหวเลยมันจะไปตรงไหนก็ช่างมันเถอะ ค้นหาทุกข์มันเป็นอย่างไร เห็นตัวทุกข์แล้ว ทุกข์ที่เราเคย ได้รับ มันอยู่ทุกวันนี่ทุกข์ เรารู้ว่ามันทุกข์ทุกข์นี่มันเกิดมาจากอะไร ต่อไปอีก ก็เห็นว่า ทุกข์นี่มันเกิดมาจากอันนั้น เช่นเรายกขันนี่มันหนัก ถ้าระวังเราเฉยๆมันก็ไม่หนัก พอเรายกขึ้นมาปุ๊บหนัก หนักที่มันเกิดเพราะอะไร เอาหาไปดิ คิดไปคิดมาคิดมันหนักเพราะไปยกอันนี้ เนี่ย ก็วางอันนี้ วางผลเนี่ย วางเหตุที่จะมันให้หนักก็วางลงไปมันก็เบาเห็นไหมนี่พูดกันง่ายๆนี่มันก็เบา ไอ้หนักนี่คือทุกข์ เรามีทุกข์ ก็เหมือนกันกับยกอันนี้มันหนัก หนักนี่มันเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากยกระฆังนี้ เราวางระฆังนี้มันก็ไม่ทุกข์นี่ รู้จักทุกข์ แต่ก็รู้จักเหตุมันคือมันยกอันนี้มันถึงหนัก เมื่อเรามีทุกข์ขึ้นมาเราอยู่สบายปกติเมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาปุ๊บมันต้องมี ทุกข์มันเกิดมาจากอะไร ก็ไปแก้มันตรงนั้น เหมือนกับเรายกระฆังนี้หนักว่ามันหนักเพราะอะไรนี่ พิจารณาไป พิจารณาไป มันหนักเพราะไปยกลูกนิมิตหรือไม่ใช่ อะไรอยู่ในมือเราเนี่ย มันหนักผิดปกติเนี่ยหนักเพราะยกระฆังนี้นี่ เป็นเหตุให้มันหนัก ทำยังไงนึกจะไม่หนักวางระฆังนี้ตรงนี้ มันก็ไม่หนัก เมื่อไม่หนักเบาก็เกิดขึ้นมานี่รู้จักแล้ว ทำไมถึงไม่มันถึงไม่หนัก รู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดทุกข์ปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็คือวาง ปฏิบัติก็คือวางอันนี้ วางขันเนี่ยรู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดของทุกข์รู้จักความดับทุกข์ และรู้จักความดับทุกข์ ก็คือปฏิบัติ เราไม่ปฏิบัติมันหนักเราจะทำไงปฏิบัติให้มันไม่ให้หนักกันมันก็ต้องวางนี้ เท่านี้แหละ เท่านี้ รู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ รู้จักความดับทุกข์ รู้จักข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ เราทำเท่านี้วางเท่านี้มันก็ดับแล้วทุกข์นั่น นี่คือเราปฏิบัติ เห็นไหม เมื่อเราทำเข้าไปครั้งแรกเราก็ไม่รู้เรื่อง ยกอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันหนักเพราะอะไรน้อยเนาะเนี่ยมันหนักเพราะอะไรไม่รู้เรื่อง หนักเพราะอะไรเนาะ เพราะคนนั่นดูถูกเราเว้ย เพราะคนนั่นว่าให้เราเว้ย สารพัดอย่างนะไม่รู้ของในมือของเราเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ดูไปมันทุกข์เกิดอย่างนี้เนาะ อย่างนี้มีทุกข์ไหมไม่มี ไม่มีไม่มีก็มีเหตุเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีทุกเหตุเลย เหตุเพราะอะไรเพราะมันไปยกอะไรเลยเราอยู่เฉยๆนี่ไหมไม่หนัก แล้วก็ไม่ทุกข์พอพูดถึงทางนั้นก็ไม่ทุกข์ เมื่อเรานั่งอยู่เนี่ย มันไม่หนักในเวลานี้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ไปยกอะไรเลย เนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ย เมื่อทุกข์จะเกิดขึ้นมา ก็เพราะเราไปหยิบอันนี้ขึ้นมา มันก็เท่านี้เองปฏิบัติของเราเนี่ยแต่มันเป็นเรื่องจิตใจเท่านั้นแหละ แต่คนตะครุบไม่ถูกนะก็หาอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็คนเราเมื่อกิเลสมันท่วมหัวอยู่ก็เห็นว่ามันยาก จะต้องให้คนคนนั่นพูดถูกใจฉันฉันจึงจะสบาย อันนั้นถูกใจฉันทุกอย่าง การงานให้ถูกใจฉันคนนั่นทำให้ถูกใจฉัน ไอ้คนนั่นทำให้ถูกใจฉันทุกอย่าง ฉันจึงจะสบาย มันจะมีไหมในโลก ใครจะพูดให้ถูกใจคนคนเดียวทั้งโลกจะมีไหม มันจะทุกข์จนตายเท่านั้นเนี่ย นั่น มันก็ทุกข์จนตายเท่านั้น ถูกใจเราก็ช่างไม่ถูกใจเราก็ช่าง ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ทำครั้งแรกมันก็เป็นทุกข์ วางทุกข์ทิ้งมันก็ถึงสุข ถึงสุขอยู่นั่นก็ทีเดียวนั่นเองแหละ ถึงที่นั่นจนไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ถ้าพูดไปตรงนี้คนเรามันก็งง มันเคยพบแต่สุขกับทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์นี่ไม่เคยเห็นเลย ถ้าไม่สุขไม่ทุกข์แล้วบังเอิญเป็นข้างคราวเดือดดิ้นเลย ฉันจะตายแล้วมันบีบหัวใจฉันเนี่ย เนี่ย คนไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้ นอกจากพระอริยเจ้าท่านจะไปอยู่ตรงนั้นท่านจะสบาย ท่านจะสบายเหมือนเราตัดกางเกงให้ลิงเนี่ย นะ มันดิ้นเลยทีเดียวลองดูสิมันขี้ใส่กางเกงเลยเอาสิ มันไม่เคยทำนี่ ที่จะมาสบายปล่อยตามเรื่องมันก็สบาย เราจะให้ไม่ให้มีสุขมีทุกข์โอ้โหตายซะแล้วนะไปไม่ได้ ไปไม่ได้ นี่ ไปไม่ได้ อย่างนั้นท่านเทียบถึงไอ้พวกยุงพวกเลือด มันไปอยู่ตรงนั้นไม่นานหรอกอายุมัน7 วันมันก็ตายเท่านั้นนะ อยู่ไม่ได้ตรงนั้น อันนี้คือมันการ ของมันมีอยู่แต่ว่าเราค้นไม่พบเพราะอะไร เพราะความเพียรไม่พอ ไม่ถึง แต่กับผมเคยพูดให้ฟังบ่อยๆ ไฟ คนแก่คนโบราณนะไฟ เขาว่าไฟมันอยู่ตรงนี้ อยู่ซี่ไม้ไผ่แห้งๆนี่ จะทำไง ก็เอาไม้ไผ่สองซี่เนี่ยมาสีกันเข้าไป ไม่หยุด ไฟอยู่ตรงนี้ คนแก่เขาเคยทำมาแล้ว บางทีเขาเคยไปป่าคนโบราณเราไปป่าไม่ต้องถือไม่ขีดไฟอ่ะ เอาซี่ไม้ไผ่แห้งๆ ตามกระต๊อบนาเขาน่ะหรือลำปอแห้งๆเนี่ย เขาบอกว่าไฟอยู่ตรงนั้น ถึงจะทำอาหารเมื่อไรเป็นต้น ก็เอาไม้ไผ่สองซี่เนี่ย มาสีกันเข้าไป นะขูดไม้เป็นเชื้อเพลิงใส่นี่แล้วใส่สีไป สีไป ครั้งแรกมันเย็นสีไปมันร้อน สีไปนานๆมันมีควัน แต่มันร้อนนี่ก็อยู่นานก็โหนะ แต่มันเกิดเป็นควันนี่ก็อยู่นานก็โหนะก่อนมันจะเกิดไฟนี่นะ เราเป็นลูกเป็นหลานสมัยนี้ยิ่งความอดทนน้อย ก็เอาคว้าไม้ไผ่มาสีไฟ ไม่ถึง2 นาทีรำคาญจะแล้ว รำคาญจะแล้วเอาวางไว้ นะ มีแรงจ้ะ มันก็เย็นเท่านั้นเนี่ย ก็มาสีอีกมันก็เริ่มจะต้นไปอีก สีไปจนกระทั่ง3 ชั่วโมง หรือกระทั่งวันมันก็ไม่ได้พอสีไปเราก็มาวางไว้มันก็เย็นอีก ก็เอามาสีกันอีก เกือบจะมีไฟแล้วก็เหนื่อยอีกขี้เกียจอีกก็เย็นมาวางไว้ตรงนี้ ได้ดูถูกคนแก่ คนแก่บ้าบ้าบอนี่โกหกให้เรานี่ เอาที่ไม้ไผ่มาสีกันเกือบจะตายมันจะมีอะไร แน่ นี่แหละคือเรารู้ไม่ถึงมัน คือความร้อนยังไม่สมรุ่นกันเราอยากจะให้ไฟเกิดขึ้นแล้ว คนแก่เขาเคยทำมาก็ผ่านมาแล้ว เขาสีจนกว่าที่ว่ามันใช่อดความอดทน สีไปมันยิ่งร้อนยิ่งสีกันเขาไม่ต้องพักหรอกแต่พักมันก็เย็นแล้วนั่นเนี่ย สีมันทะลุไปเลยนี่ก็ควันเกิดขึ้นมา เมื่อควันเกิดขึ้นมาเอาเชื้อเพลิงมา ติดข้างบนไฟสีไปเรื่อยๆนะ แล้วเกิดไฟจริงๆมันร้อนเต็มทีไอ้ความร้อนมันสมรุ่นมันเกิดไฟขึ้นมาเนี่ยเกิดพึบเป็นไฟเห็นไหม เมื่อเกิดเป็นไฟปุ๊บเอาเชื้อเพลิงก็มาใส่เองนะเท่านั้นเนี่ย เอาไปเผาอะไรก็ได้เอาไปแกงอะไรก็ได้หลายอย่าง นี่คือคนแก่เคยทำมาแล้ว แต่ว่าไอ้เด็กๆของเราที่เกิดมารุ่นใหม่เนี่ย มันอะไรมันก็สะดวกนะ มันสะดวกหลาย มันสะดวกมากเกินไป ไม่เอาซะแล้วฉันเนี่ย ให้เอาซี่มาไข่มาสีกันอย่างฉันไม่กินก็ไม่ได้กินมันก็ไม่กินมันเท่านั้นเนี่ย นี่ อย่างเนี้ย ก็เหมือนกันกับที่ว่า ไอ้ลูกหลานที่เขามาจากอื่น นะ พวกนักศึกษามาขอเรียนกรรมฐาน ฟังถามก็อยากได้ต้องการเร็วๆทั้งนั้นเนี่ย พ่ออยากจะหาวิธีเรียนกรรมฐานเนี่ยจะทำไงให้เร็วที่สุดจะทำไงโอ้ยเต็มทีนะ มันเร็วที่สุดมันไม่ได้แล้วโยม มันไม่ได้มันของมีเหตุมีผล ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาปุ๊บเดียวตามชอบใจของเราอย่างนั้น มันต้องมีเหตุมีผลสมควร มันถึงมีถึงเป็นเกิดขึ้นมา เอาเดียวที่สุดเนี่ยพระพุทธองค์ก็หมดปัญญา มาหลวงพ่อก็แก้ปัญหานี่ไม่ได้เลยต้องการเร็วๆเนี่ย ถ้าอยากเร็วๆก็ไม่ต้องทำมันเท่านั้นแน่ นี่ถ้าต้องเร็วมันต้องทำอย่าทำมันเท่านั้น นะ มันเป็นไปอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกันนั่นเองนี่ท่านสวดมรรคแปดประการเนี่ยนะ มีแต่เรื่องจิตใจทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ของเกิดมาง่ายๆไม่เกิดง่ายๆการกระทำนี่ต้องเอาชีวิตแลกเอาเลย ตายเป็นตายเป็นเป็นเป็นเราจะพยายามอยู่อย่างเนี้ย ไม่หยุดไม่ถอยเลยพยายาม การรักษาศีลมีสติสัมปชัญญะอยู่ ก็ทำเรื่อยๆไม่ท้อไม่ถอยเลยทำอยู่เรื่อยๆหมดความประมาทไอ้ความประมาทไม่มีในวงนี้ ไม่มีในวงนี้ ศีลมันก็เจริญขึ้นมาเพราะทำความติดต่อกันเหมือนกับเราเอาไม้ไผ่มาสีไฟ สีไม่หยุดเจอ ไอ้ความร้อนมันก็มากขึ้นมากขึ้น ยิ่งสีเข้าไปก็มากขึ้นเท่านั้นมากขึ้นเท่านั้น เมื่อร้อนมันมากมันก็เกิดควันนะมันใกล้จะเป็นไฟแล้วนี่ นะแต่ว่ามันมีควันอีกก็พักหนึ่งนะไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะ แต่ไม่ยอมปล่อยมันทำอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะมาเกิดไฟขึ้นมาในที่นั่นเลยนี่ เหมือนพระพุทธองค์ของเราท่านประพฤติปฏิบัติตามความเห็นของท่านมา มันทุกข์เพราะอะไร คิดไปคิดมาไม่ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเกิดมา มองไปข้างหน้าข้างหลังมันก็แน่นอน ทุกข์เพราะไม่เกิดทุกข์เพราะเราเกิดมา จะทำยังไงล่ะ ก็พยายามภาวนาไปอีก เกิดมามันก็เกิดมาได้ตายมันก็ตายของมันได้ อันนี้ไม่ได้แต่งมันเป็นอย่างของมันอยู่อย่างนั้น แต่ก็คิดไปพิจารณาไปดีๆในที่สงบของท่านเห็นชัดอีกว่า อันนี้มันมีเกิดที่ไม่เกิดจะมีไหมเนาะ มีสิ มันมี ที่ไม่เกิด พอเห็นที่ไม่เกิดก็เห็นที่ไม่ตายเท่านั้นอ๋อตรงนี้เองเว้ย เห็นไหม นี่ มันจะเกิดมาเพราะอะไรนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ เป็นวิยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่อย่างเท่านี้ รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดของทุกข์รู้จักความดับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ทำไปเถอะตรงเนี้ย ท่านไม่ปล่อยของท่าน ไอ้ความเพียรของท่านเข้มแข็งมากแน่นอนในใจว่ามันอยู่ตรงเนี้ย ใครว่ามันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ใครบอกไปที่อื่นไม่ไปมันอยู่ตรงนี้ นะ ท่านเห็นชัดของท่านท่านก็ เอาชีวิตใส่ลงไปตรงนี้ตรงนี้ตรงที่จะไม่มีทุกข์แล้ว นะตรงนี้ตรงจะไม่มีทุกข์ นะ ไม่มีทุกข์ถ้าเราทำไปตรงนี้ตรงนี้ที่จะไม่เกิดทุกข์ไม่มีทุกข์แล้วก็ไม่เกิดทุกข์ ไม่ฟังเสียงใครแล้วนะ อันนี้ท่านก็บำเพ็ญมาพอเหมือนกันนะ ปัจฉิมชาติของท่านนี่นะ ท่านมาเล่นอยู่สัก6 พรรษาเลย นะ นี่ ท่านก็ยังไม่ย่อท้อเลย เมื่อไรจะสำเร็จเนาะท่านไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะเมื่อ